ยี่สิบสี่ธันวาคม สองห้าหกหก สวัสดีครับ อีกวันเดียวก็ปีใหม่ฝรั่งอะนะ อืม วันนี้ก็ดวงจันทร์เกือบเต็มดวง เมื่อกี้ก็หมาก็หอน <laughs> ตอนหัวค่ำ มันจะหอนอย่างนี้ทุกวันนั่นแหละครับ ตอนหัวค่ำอะนะ เสร็จแล้วมันอาจจะหอนตอนดึกๆอีกก็ได้นะครับ ทีนี้ก็เป็นเรื่องของหมานะ วันนี้ลุงทำอะไรบ้าง ลุงก็เพิ่งเสร็จงาน เอ่อ หลังจากทำไร่แล้วเนี่ย ตัดหญ้านะ ต่อสปริงเกอร์ ชุดตรวจเช็คสปริงเกอร์ ตัดหญ้า ซ่อมสายที่มันชำรุด สายไส้ไก่ที่มันชำรุด ลุงก็ขึ้นมาทำ อ่า ต่อขนานแบตเตอรี่ สิบสอง โวลต์ สี่สิบห้า แอมป์ สองตัว เพื่อจะจุดหลอด สองหลอดนะครับ หลอด เอ่อ เดินอัตโนมัตินี่หลอดแรกนะ หลอดที่สองก็อยู่หัวมุมเนี่ยนะ อ่า ของบ้านของเพื่อนลุงนะ ก็ดูสิครับว่ามันสว่างไหมเนี่ย นะครับ ก็โอเคนะ เออ สว่างใช้ได้เลย อืม ดึกๆมืดๆเนี่ย มันก็จะสว่างมากกว่านี้นะ อืม เนี่ยทำนองเนี้ยนะครับ ก็ดูแล้วก็สร้างความปลอดภัยได้มากยิ่งขึ้นนะครับ เนี่ยแบตเตอรี่ต่อขนานกันนะ ก็เสร็จไปแล้วสำหรับวันนี้ก็คงไม่มีอะไรแล้วนะครับ ก็คงจะยุติเพียงเท่านี้นะ ขอบคุณครับ สวัสดี